มุมแรงบ่ติ
เอ้ยเจอตัวเองในกล้องด้วย
เดี๋ยว
เอาเอ้ย เจอแบงค์ร้อยด้วย หันไปหันมา
เอามันนั่นมันหย่อนแสงไหมลุงโทน ยังไงวะแสงมันมาทางนี้
นะ
เกกาบ่บ่เกกาดอก รถเอา
ซ่องอยู่ในตู้
อันนี้ซองหนึ่ง
เออ
วันนี้เรา
ปุ๋ยปุ๋ย
มาดูลุงโทนแพ็คของนะคะ
จะจบแล้วนะเนี่ย
มาดูลุงโทนแพ็ค
แล้วบารายชื่อมันอยู่ไหนหมดอ่ะ
เอา นางลงมาสิมาซอยได้นี่
เหมือนแล้ว
อันนี้ไง
ตอนนี้คือมันซ้ำไงซ้ำแบบ เห็นไหมชื่อซ้ำแต่ว่าจำนวนบัตรมันไม่ตรงกัน
อ๋อ
อันนี้
แสดงว่าเพิ่นสั่งสองเทื่อ
ชื่อซ้ำ
จำนวนบัตรตรงกัน
ตรงกันไหม
ตรงกันยังไง5 กับ 5
เออ
เพิ่นบางคนเพิ่นอาจจะสั่งสองเทื่อก็ได้เดะ
แล้วตัวนี้ด้วย
เราต้องโทรถามแม่นบ่
ชื่อซ้ำแต่คนละที่อยู่คนละแบบคนละ อะไรเลยไงชื่อเหมือนกันนามสกุลเหมือนกัน
อันนี้เพิ่นนี่ส่งไปคนละหม้อง
แล้วนี่ก็ชื่อซ้ำ อันหนึ่ง10อันหนึ่งหนึ่งบางทีหลักอาจจะยกลก
อืม
เหลือ รับไปเดียวแบบนี้ ก็เลย จะเอามาไว้เช็คทีหลัง
อืม โอ้ ตอนนี้ลุงโทนกำลังแพ็คบัตรแข็งอยู่นะคะ ให้ดูตัวอย่างที่ลุงโทนแพ็คนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็นตัวหนังสือน้องอุ๋งอิงนะคะ
ใช่ FC น้องอุ๋งอิงมาอ่าน
ก็มีที่อยู่
ปูน FC
ให้ดูไม่ได้
น้องอุ๋งอิงมาอ่านสองบรรทัด อย่างหนีเลย อ่านบ่ได้น้ำตาซึม <laughs> เป็นความรู้สึกของ FC ครับ อ่านคือ เห็นลายมือแล้วก็หูแล้วว่าเป็นความรู้สึกของน้องนะพี่น้อง ใครเห็นก็คือว่า
แต่ว่า5บัตรนี้ไม่เหมือนกันเลยนะคะ
ไม่เหมือน5บาท5 แบบ
ทั้งรูปแบบ การ์ดแล้วก็คำอวยพรข้างหลัง
ใช
จะไม่เหมือนกันเลย
่
น่ารักมากๆ ต้องรีบมาดูบัตรจริงกันเลยทีเดียวเพราะว่าเห็นในรูปแล้ว อยากเข้ามาดูบัตรจริงมากๆ
หลายคนเห็นบัตรเห็นรูปแบบบัตรแล้ว
อยากจองตอนนี้เสียดายจังเลย
เสียดายไม่ได้จอง
ก็ ทำยังไงล่ะ
ก็เอาไว้
โอกาสหน้าเนาะ
บุญกฐินโอกาสหน้าเป็นบุญกฐินนะครับ
โอกาสหน้าโอกาสหน้า
เราจะมี
น่าจะมีแบบนี้แหละ
ไอ้ หลายๆรูปแบบ รอบนี้มันฉุกละหุกไปหน่อยนะครับรอบหน้าเราจะ จัดสรรจัดหาอะไรที่พ่อพ่อแม่
เตรียมตัวดีกว่านี้แน่นอน
FC ได้เซอร์ไพรส์ ว้าวว้าว
ข้างหลังไม่เหมือนกันเลยนะคะ แต่ละแบบ
แล้วก็ เขียนคนละวันด้วยแต่ละ แบบนี้
แบบนี้
วันจันทร์
แบบนี้วันจันทร์
แบบนี้อาจจะเป็นวันพุธมาเขียน
อ่าฮะ
สรุปแล้ว
วันที่ก็เป็นคนละวัน
ห้าแบบก็จะ ใช้เวลาอยู่ประมาณเกือบ2 อาทิตย์
ก็น้องไม่ได้แบบว่างอะไรขนาดนั้น อันนี้เขาก็ใช้เวลาว่างของเขาในการเขียนเนาะเหมือนเราเขียนสคส่
ใช
ส่งให้เพื่อนให้คุณครูตอนเด็ก
ก็คือเราจะไม่บังคับน้องนะครับ เราจะไม่บังคับน้อง
ๆ นี่เป็นความรู้สึกของเขาที่เขาอย
น้องจะมานั่ง
ากสวัสดีปีใหม่
ระบายความรู้สึกในใจที่มีต่อพ่อพ่อแม่แม่
พ่อพ่อแม่แม่
FC เนี่ยส่งต่อผ่านบัตรแข็งงานวันที่ 12 ในครั้งนี้นะครับ
โคโสคนไทยสองคนนี่
คิวคนไทยสองคนนี่เด้
เอาแล้วพี่น้อง อ่ะก็นี่คือบัตรแข็งเด้อพี่น้องเด้อ
เออจังสีไทยเนี่ย
เพิ่นขิวเว้าไทยเหรอเพิ่นขิวนะพี่น้องกะซั่นก็เว้าบ้านเฮานี่ล่ะ
คอยเห็นเจ็บกกลิ้นนำ
นะ
แม่หน่อยบ่สำบาย
พอดีเว้าไทยแล้ว เฮาจะดัดกกลิ้นไปหน่อยหนึ่งมันเสียให้เพิ่นเจ็บติ่งโอ้ยแก้วหูเพิ่นนะครับ <laughs> อีหลาน้อยฮักพ่อพ่อแม่แม่ FC เด้อจ้า โอ้ เอาไว้เอาไว้แต่ว่ารูปด้านหน้าก็คือถ้าสั่ง5ใบหรือ10ใบเนี่ยจะได้ทุกรูปแบบนะครับพี่น้อง
เราจะขะให้
จะได้ทุกรูปแบบนะครับถ้า10ใบก็จะได้แบบละ2ถ้า5ใบก็จะได้แบบละ1แต่ถ้า2ใบ3ใบ1ใบก็จะเป็นการสุ่มนะครับ เพราะว่า มันค่อนข้างเยอะนะพี่น้อง800 900 900ไล่ซื้อนะครับ บางคนเพิ่นทักมากะอยากได้แบบนี้อยากได้แบบนั้นกะ
มันจะเป็นการคะให้จ้ะ
บ่าวโทน กะจักสิไปหาซื้ออยู่ไสคือกันครับ เพราะว่าไล่ซื้อเนี่ย ทั้งหมดนี่คือบ่าวโทนบ่ได้แพ็คคนเดียวนะครับ บางทีรายชื่อผู้นี้อาจจะไปตกอยู่กับคนนั้นเพิ่นแพ็คกับคนนี้เพิ่นแพ็คจังซี่นะครับก็เลยค่อนข้างจะคัดแยกยากเนี่ย แต่จะทำให้ดีที่สุดละพี่น้องเสียให้ดีที่สุดละครับ มันเป็น
อันนี้เฮาปิ่นม่านบ่จ้ะ
แมน ปิ่นเมื่อคืนบ่ได้หลับบ่ได้นอน นั่งไปนั่งมาหนาวหนาว หลายอยู่
หนาวกว่าหมู่เฮาบ่
ช่วงปิ่นอยู่นั่นเพราะอาชิตาว่ามือไปถือต้อนไหนวะพุ่นว่าจากมือเป็นมู่พุ่นว่า <laughs> ไม่เอกมันเปลี่ยนเป็นไม่โท <laughs> มู่สี่
ไก่แห้งบ่บ่าวอีสาน
แล้วก็เดี๋ยว จะได้แพ็คเสื้อแถม
แมนตัวไหนที่
ผู้ที่เพิ่นสั่ง10ใบ
ไอ้ คนใดที่เพิ่นได้เสื้อนำนั่นนะเพิ่นเฮาก็จะ คัดไว้ก่อน
แถมเสื้อ
แล้ว เสื้อเรามีเราก็จะ แถมเสื้อส่วน ชุดที่ต้องรอเสื้อก็คือก็ต้องรอเพราะว่าเสื้อยังไม่มา แต่ถ้าไม่มีเสื้อมีแต่บัตร พร้อมส่งทันทีครับ รอรับ ได้เลยครับพี่น้องผู้ใด ส่งข้อมูลที่อยู่มาแบบละเอียดก็น่าจะถึงครับส่วนผู้ใดส่งข้อมูลแบบบางคนก็บ่มีตำบล
ขาดเบอร์โทรจริงๆเบอร์โทรนี่จำเป็นมากเลยจ้ะ
บางคนก็บ่มีเบอร์โทรบางคนก็บ่มีไอ้ซอยบ่มีตึกบ่มีถนน
อยู่ในกรุงเทพนี่จำเป็น
แม่นอยู่ในกรุงเทพนี่ก็จำเป็นนะครับบางคนมันก็ให้มาแค่
เจ้าตัดขาดถนน ถนนตัดขาด
โอ้แบบว่าอยู่บ้านเพิ่นบ่
อ๋อเพิ่นอยู่ข้างคลอง
ได้มี ถนนเข้า
เขาบ่ให้มาบ่
เพิ่นอยู่ข้างคลอง
โอ้ย แถวใดตัดขาดถนน จะอธิบายให้แม่จะฟังดู
เฮ้ อ่ะจัดไปครูหมอน
แถวไหนที่เขาตัดถนนขาด จะอธิบายให้แม่วัน
แม่หน่อยเลาหยอก
บ่หยอกไอ้วันบ่หูอีหลี ยอกอีหลีแม่นบ่
เลาหยอกอีหลีแม่หน่อยเลาหยอก
ว่าแต่ประเทศนอก
สรุปแล้ว หยอกหรืออีหลี
หยอก
หยอก
หยอกอีหลี
บ่แม่นประเทศนอกนะ หยอกแต่ว่าแม่เจ้าคืนอีหลี เอาเห็นประเทศนอกเพิ่นว่าเนาะ
ก็เลยว่าหยอกอีหลี
เออคอยนั่นหยอกแต่ว่าแม่เจ้าคืนอีหลี
<laughs>
แนวอยู่ดีๆก็เว้าขึ้นมาว่าเพิ่นตัดขาดถนน จะเอาเราไปอันนั้นแน่ไปจูนใหม่แน่ ก็เป็นหยังจังบ่เว้าว่าข่อยหยอกเจ้าแล้วเด้อ
ก็บ่เห็น บ่อยู่โคราชนั่นถนนหัก
นั่นเห็นบ่โคราชก็บ่มีถนน
เออ
โอ้ย
เออ
เริ่มสิตัดขาดดุกดิกคือกัน
นั่น
ทำไมไม่ไปทักทายดุกดิกเลย
เออ
มาถึงแล้วทำไมไม่ไปทักทายดุกดิกเลย
งอนเหรอ เออ
ต้องให้เรียกอีกแล้วครูหมอนเนี่ย ต้องให้ดุกดิกเรียก
มื้อใด มื้อใดเฮาอั่นย่างไปไกลๆแล้วก็
ขวดน้ำข่อยว่า
เชิดใส่เฮา
ทำเงาะทำเมินบ่
หมาเอ้ ย
ทำเมิน
อาบน้ำเราบ่แม่เจ้า เดี๋ยว บ่ทันอาบเลย
อ่ะพี่น้อง
คันผู้ใดอาบก็เอาตะกร้าไปออกมาไว้ข้างนอกนี่
กะ เดี๋ยวบ่าวโทนจะเคลียร์สถานที่แหละครับ
แต่กล้าน้ำ
เดี๋ยวจะเป็นไล่มืออื่นซองมานะครับก็จะไล่ส่ง
กล้าอาบน้ำ
มืออื่น วันที่4
มื้อนี้วันที่4
มืออื่นวันที่5 6 7 3มื้อน่าจะส่งหมดครับ แล้วเราก็จะมาเบิ่งว่า มีอีหยังให้เราประชาสัมพันธ์เก็บตกหรือบ่นะครับรอติดตามครับพี่น้อง ส่วนผู้ใดจะร่วมทำบุญนะครับบุญ ผ้าป่าวันที่12ร่วมได้ตลอดครับจนฮอดมื้องานครับ แล้วก็ผู้ใดอยากได้เสื้อ คอกลมสีดำ ร่วมบุญ550 บาทนะครับ จัดส่งฟรีครับพี่น้อง ส่งสลิป ที่อยู่จัดส่งเบอร์โทรศัพท์และก็ ระบุไซส์ของเสื้อมานะครับร่วมบุญ550จะได้เสื้อหนึ่งตัวครับพี่น้องพร้อมจัดส่งนะครับ อ่ะ มีให้พ่อแม่พี่น้อง FC รวมทำบุญกันจนฮอดวันที่12ครับแต่ว่าบัตรแข็ง ที่เห็นอยู่นี่คือหมดครับพี่น้องตอนนี้คือหมดนะครับ
หมดแล้ว มีเจ้าของ
มีเจ้าของแล้วนะครับ
ทุกใบมีเจ้าของจ้า
ส่วนผู้ใดที่อยากจะมาชมงานวันที่12คือมาซื้อบัตรหน้างานได้ครับ
ยังเข้าได้เหมือนเดิมจ้ะ
120 บาทครับหางบัตรบ่ว่าจะเป็นบัตรแข็งหรือบัตรอ่อนหน้างาน มีลุ้น
รางวัล
ทองคำนะครับแล้วก็รางวัลอีกมากมายนะครับอย่าลืมอย่าพลาดวันที่12มกราคมนี้พบกันที่บ้านหนองคู
บ้านน้องคู่หรือน้อง
มีตีเป็นผู้
บ่แม่นน้องคู่เด้น้องคู่
อัดสปอต
น้องคู่ใด
อย่าลืมอย่าพลาดพบกับสาวน้อยเพชรบ้านแพง สำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับสักก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครั
กลับบ้านแล้วเอาวัวเขา
บ